สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ ดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว
โทษนะครับโทษนะครับ
แต่ไทยเก็บข้อมไป เก็บหมดแล้วเขาแล้วหมดแล้ว
ดีค่ะบายค่ะ ตามไปไหมเราไปกันค่ะ ไปแม่ ไปส่งลูกไส้มานาคือกันถ้าได้ออกมาอยู่
ปรากฏการณ์
เนี่ยค่ะเพิ่นไปส่งที่หลัง
แมนอยู่ อยู่
ลูกชาย กลับแล้วเหรอครับ
คิดถึงเด้อ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะครับ ครับ แม่จะ ไปส่งมาหนากันเด้อ
ใส่เดี๋ยวเบิ้งรถเบิ้งรถ
มาแล้ว
รถมอเตอร์ไซค์
แม่เดี๋ยวค่ะเข้าก่อน
มายัง
ท่านออกมาแล้วมั้งคะ
สวยไม่สวย
รถมามันบ่ มันบ่หอนไงหรอก
ผู้ใดบอกว่าเขาบ่มี FC เขาบอกว่าน้องเดียไม่ตาย คนหนึ่งเอา FC คนหนึ่งคนไปเฮ็ดงานต่อได้เลยมันไม่จำเป็นที่จะต้องมี FC เยอะๆก็ได้แค่คนหนึ่งแค่เรามีคนหนึ่ง
อยู่ในบ้านพักอยู่ในบ้านพักนี่
พี่ปั๊บ bye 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 ไม่เห็นกันเลย bye bye และเห็นไม่เห็นไม่ชนแก้วกับพี่เลย
ที่ไหนชวนใหม่
แม่เห็นบอกเมาไปแล้ว ไม่ต้องเลย โอเคโอเค
เมียนบ่ล่ะเนี่ย
เฮ้ยพี่ป๊อป
ผู้ใดล่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
งามอยู่
น่าจะ
มันเป็นบาร์งามอยู่แต่ว่าเถามันเป็นบาร์
โอ้ ว่ามันลุงเขาบ่ บอกกับเขานี่ มูกันนี่
ปรากฏการณ์ส่งน้องอุ๋งอิง นี่ค่ะ
ไปเดินทางปลอดภัยแก้มถ่ายอยู่หัน มีโอกาส ว่าที่บ้าน คนคิวงานแล้วนะท่านเรียนนะ กูไม่ได้พออีกแล้วนะ ด่วนเลยแหละ เดินทางปลอดภัยเด้อ
เพิ่นน่าจะไปแล้วมั้ง
เออ เขาไปรถเขาไปเอารถมา
ใคร
มานั่น
อาเพิ่นน่าจะมาหับ มาแม่ค่ะมา แม่จะไปเลยบ่หรือจังไหน
ไปทั้งที
โอเคหนูถามเพิ่นอยู่เพิ่นนั่น
เออเออไป
โอเคค่ะเดินทางปลอดภัย
เพราะว่าเดี๋ยวแม่ก็เฮ็ดงาน
จ้าโอเคแม่สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
แมวเหมียว แมวเหมียวนี่แหละ
5% อุ๋งอิง อุ๋งอิงพ่อบอกลุงเลยนะ ทุกคนที่ถ่ายในวงเนี้ย หัก 5% ลูกนะ 5% ลูก
ไอ้พระเจ้า
เอาอีกครับผมพอ
ไอ้อย่าเสียงดังลูกเจ้าย่าน
นายน้ำ ไม่เอา
ไปแล้วแม่ ไอ้เพิ่นเมาอยู่บ่
เสียงนุ่นเขาที่ตีตรงแสนวิว
แม่
ปรากฏการณ์
ดูนะพวกกันใจไปไหน
บอกให้ถ่ายรูปไว้
เลิศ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  ไว้แล้วจ้า
ถ่ายก่อนเพื่อนเลย
โอ้ พ่อโชคใช่ พ่อโชคใช่ พ่อโชคใช่
ฟาร์ม
ทำไมเขาสิวะ
ถ่ายรูปใครถ่ายรูปตัวเอง
กำลัง
ที่ยืนมา
มีทั้งหมด3 ลูก ถ่ายกับน้อง3
แต่ว่าแต่
ไม่ไกลเกินใจ
ก็ถามว่า ครับ มันทางมันออกได้เพราะรถอ่ะ
ไปแล้วขั้นหนึ่งครับเดี๋ยว
ออกได้ปะ
เอาแก้ขึ้นบ้าน
เดินทางปลอดภัยด้วยลูก
เอาแก้ขึ้นบ้านอีกยก
อย่าลืมนะเดือดแล้วพี่กบตาดำ พี่กบตาดำพูดที่ช่องใหญ่ช่องใหญ่ไม่บอก พี่ช่องใหญ่ไม่พูดอ่ะ
ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เดินทางปลอดภัยนะลูก
เส้นอบต
กลับบ้านครับกลับบ้าน
ไปหน่อยลูก
บอกเดี๋ยวมันหมองนอน
อาบน้ำกับมี่บักโดว่าญาติดอก
โก้ยังซาหลัง
เสียงเขา มีเสียงน้อง
ต้องให้ต้องให้ตาเขาเอา
ที่ตัวเป็นการเก็บสตอรี่ไปในตัว
นึกว่าจับไปแล้ว โอ้ยประตูหน้า
มาลงทุมอโล
แม่
บอกกับฝรั่งไม่ก็บอก
ก็ฝรั่งหล่อเลย
ระยอง พูดภาษาอังกฤษว่าอะไรครับผม ใครได้ยินบ้างครับ See you again tomorrow ระยอง แกวัน
เอาอีกแล้ว วนมาให้ช้ำใจอีกแล้ว
พอนอนพอนอน
ออมสินหมดเลย
เอาลูกขึ้นรถเลยดึกแล้วไป
ไปแล้วจ้าเด้อบ๊ายบาย
ไประยอง
พลังหน่อยว่าสันว่า
ที่ เดินทางปลอดภัย
ระยองพี่น้องเอ้ย
ขอโทษ
ได้ขึ้นรถแล้วเนี่ย
ไม่น้อย
เขาจะว่าให้ตามไปให้ตาม
อันนั้นก็ไม่ใช่ถ่ายผู้ใดถ่ายลงน้ำหนักของแม่นะจ้า
วันนี้เราไป แก้วเลยมือเนี่ย แบตเหลือ
แบตเรือล้นนะครับ
อะไร
แบตเรือล้นทำไม
เวลาพกแบตมาสองลูก
วันนี้พลังเยอะ ลูกสาวพ่อพลังเยอะ
มื่อนี้แอดมินกับเสีย
พรุ่งนี้ไป ตามไประยองอยู่ จะไม่ได้นอนเลยจะตาม
ช่วงแต่กางเกง ขายาวเสียนุ่ม
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะ
รออยู่ดิเพราะว่า
สู้ชีวิตมาก เราจะเป็นนักข่าวดีเด่น
นี่พอกันอยู่ บ้านค่ายระยอง
ดีท่านผู้ชมวันนี้เรา น้องขึ้นรถนะเพราะวันนี้เหมือน น้องพลังเยอะนะ ไม่เหนื่อย เพราะว่าเดินทาง ระยอง ไม่ต้องรีบขึ้นรถ
โชคดีเด้อลูกเด้อเดินทางปลอดภัยค่ะไปทางปลอดภัยจ้า แปะมือหน่อยแปะมือหน่อย
ครับโชคดี ครับบ่น้ำแล้ว
เดินทางปลอดภัยนะจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยครับ
อ่า